ชาวเวียดนามบ่น 2 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยสร้างรถไฟฟ้าเสร็จไปอีก 2 สาย แต่รถไฟฟ้าสายที่ 2 ของนครโฮจิมินห์เตรียมการมาแล้ว 12 ปียังไม่มีการเริ่มก่อสร้าง เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร และชาวเวียดนามพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ เปิดรายงานข่าวจาก VN Express ที่ได้มีการรายงานถึงรถไฟฟ้าอีกสายหนึ่งของนครโฮจิมินห์นั่นก็คือเส้นทางรถไฟสายที่ 2 เส้นทางเบนแทงทำลุงระยะทาง 11 กิโลเมตร ซึ่งจะเป็นส่วนใต้ดิน 9.2 กิโลเมตร ซึ่งเส้นทางรถไฟใต้ดินสายนี้ได้รับการอนุมัติจากนครโฮจิมินห์มาตั้งแต่ปี 2010 แต่จนถึงเวลานี้ก็ยังไม่มีการเข้าพื้นที่ก่อสร้าง สืบเนื่องมาจากปัญหาการเข้าพื้นที่ที่จะส่งผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยของประชาชนตลอดเส้นทาง และเส้นทางสายนี้มีความเสี่ยงที่จะเกิดความล่าช้าเป็นเวลานาน สำหรับนครโฮจิมินห์โครงการรถไฟฟ้าที่มีการเริ่มก่อสร้างไปแล้วก็คือเส้นทางรถไฟฟ้าสายที่ 1 เส้นทางเบนแทงเสยเตียน ซึ่งล่าสุดนะครับได้มีการเลื่อนการเปิดให้บริการออกไปเป็นปี 2025 เนื่องจากปัญหาการส่งมอบพื้นที่ แล้วก็รวมถึงการติดค้างชำระเงินกับผู้รับเหมา โดยรายงานของ VN Express ได้มีการอ้างอิงคำพูดของนายหูเวียด นายอำเภอของทานบินนครโฮจิมินห์ซึ่งได้แสดงความผิดหวังเกี่ยวกับการที่นครโฮจิมินห์ได้มีการพูดถึงความล่าช้าของรถไฟใต้ดินหมายเลขที่ 2 นี้ โดยนายหูได้มีการมอบพื้นที่บ้านของเขาขนาด 56 ตารางเมตร มอบให้กับโครงการรถไฟใต้ดินสายนี้เมื่อเกือบ 2 ปีที่แล้ว และได้รับค่าชดเชยประมาณ 5,000 ล้านดอง หรือว่าคิดเป็นเงินไทย 7,100,000 บาท ซึ่งเขาคิดว่าเมื่อรถไฟใต้ดินเส้นทางนี้เปิด พื้นที่นี้จะได้รับการพัฒนาและเขาก็จะได้รับประโยชน์มากขึ้น โดยนายหูเวียดเป็นหนึ่งในเกือบ 600 ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากรถไฟใต้ดินหมายเลขที่ 2 นี้ ซึ่งปัจจุบันมีกว่า 500 ครัวเรือนที่ได้ส่งมอบพื้นที่ให้กับโครงการ และบ้านหลายหลังก็มีพื้นที่น้อยลง เพื่อจัดสรรพื้นที่บางส่วนของบ้านให้กับโครงการรถไฟใต้ดิน โดยเมื่อ 12 ปีที่แล้วนะครับ รถไฟใต้ดินหมายเลขที่ 2 นี้ เส้นทางเบนแทงถึงทำลุง ระยะทาง 11 กิโลเมตร ได้รับการอนุมัติด้วยเงินทุน 1.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 26,000 พันล้านดอง หรือคิดเป็นเงินไทย 36,920 ล้านบาท ซึ่งจะทำให้รถไฟสายนี้เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายที่ 2 ในนครโฮจิมินห์ ต่อจากรถไฟฟ้าสายที่ 1 เส้นทางเบนแทงเสยเตียน ซึ่งขณะนี้ยังดำเนินการก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ โดยปัญหาของโครงการนะครับก็คือการเคลียร์พื้นที่ตลอดเส้นทางและปัญหาการจ่ายค่าชดเชยและการหาที่อยู่ใหม่ให้กับประชาชน ต่อมาในปี 2019 รถไฟใต้ดินหมายเลขที่ 2 ถูกปรับการลงทุนขึ้นมาเป็น 47,800 พันล้านดอง หรือว่าคิดเป็นเงินไทย 67,876 ล้านบาท ซึ่งมีกำหนดแล้วเสร็จพร้อมกับรถไฟเส้นทางที่ 1 ก็คือปี 2026 และนอกจากนี้อีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญของโครงการยังเป็นเรื่องของการขยายเวลาเงินกู้จากแหล่งเงินกู้ และปัญหาเกี่ยวกับที่ปรึกษาของโครงการอีกด้วย ซึ่งการล่าช้าของโครงการดังกล่าวส่งผลให้สัญญาเงินกู้ 5 ฉบับหมดอายุลง และจะมีการเสนอสัญญากู้ฉบับใหม่เพิ่มเติมเพื่อขยายเวลาออกไป และนอกจากนี้ทางนครโฮจิมินห์ยังได้มีการจัดหาเงินกู้จาก KfW Bank ของประเทศเยอรมันจำนวน 300 ล้านยูโร เพื่อมาเป็นเงินทุนสำหรับรถไฟใต้ดินหมายเลขที่ 2 นี้ ซึ่งคาดหมายว่าจะลงนามได้ในปี 2568 ทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.หวูอันทวน ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาคมนาคมขนส่งของมหาวิทยาลัยเวียดดุกได้กล่าวว่า ความล่าช้าของรถไฟใต้ดินสายนี้ นอกจากส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนแล้ว ยังทำให้ลดเครดิตและโอกาสในการกู้ยืมเงินจากต่างประเทศอีกด้วย ซึ่งถ้ายิ่งโครงการช้าเท่าไหร่ จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ยังไม่ต้องพูดถึงค่าใช้จ่ายในการเวนคืนพื้นที่ และรวมถึงค่าแรงและค่าวัสดุก็จะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน และนอกจากนี้ความล่าช้าของโครงการรถไฟฟ้า จะส่งผลกระทบต่อเป้าหมายของแผนการจราจรของเมือง ซึ่งความล่าช้านี้ก็รวมถึงรถไฟใต้ดินหมายเลขที่ 1 ซึ่งเริ่มก่อสร้างเมื่อ 10 ปีที่แล้ว เดิมทีมีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2561 หลังจากนั้นมีการเลื่อนเปิดให้บริการมาเป็นปี 2564 และล่าสุดนะครับ มีการเลื่อนการเปิดให้บริการบางส่วนไปเป็นปลายปี 2566 ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันสักนิดนะครับว่าชาวเวียดนามพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ท่านแรกนะครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า จงอยู่กับความผิดหวัง ความคิดเห็นต่อไป เส้นทางหมายเลข1 10 ปีแล้วยังไม่ได้ใช้งาน นี่ยังมีหมายเลข2เพิ่มขึ้นมาอีกหรือ ความคิดเห็นต่อไปครับ รถไฟฟ้าสายที่1ก็เหนื่อยแล้ว ทำไมต้องทำสายที่2ด้วย แพง แถมยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ เพราะมีแค่เส้นทางเดียว แถมแต่ละวันก็ต้องเพิ่มเงินขึ้นไปเรื่อยๆอีก และช้าไปเป็น10 ปี นี่รู้สึกเบื่อมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า นี่มันไม่ใช่โครงการทศวรรษ แต่เป็นโครงการหลายสิบปี ผมอยู่กับถนนเส้นนี้ และเมื่อทุกคนได้รับค่าตอบแทน ผมก็รู้สึกดีใจที่โครงการจะได้เริ่มต้นในไม่ช้า แต่แล้วโครงการมันก็ล่าช้าแล้วก็ล่าช้าไปอีก ผมได้รับผลกระทบเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้สร้างบ้านมาก่อน เพราะว่ารถไฟใต้ดินจะไม่มีเส้นทางเดินที่ปลอดภัย ตอนนี้โครงการขยายออกไป ไม่รู้ว่าชีวิตจะได้ขึ้นรถไฟฟ้าผ่านหน้าบ้านหรือเปล่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ หากคุณไม่สามารถสร้างและแล้วเสร็จภายใน 5-10 ปีข้างหน้าได้ ทางที่ดีควรจะหยุดเถอะ ใช้วิธีขยายถนนอีก 2 เลน หรือว่าสร้างถนนยกระดับเข้าสู่ใจกลางเมือง มันจะลดปัญหาการจราจรได้ดีกว่า เป็นเวลาอย่างน้อย 10 ปี ซึ่งมันดีกว่าเส้นทางรถไฟใต้ดินสายนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ถ้ามันสร้างไม่ได้จริงๆ ก็อย่าดื้อเลย เอาเงินไปลงทุนสร้างสิ่งที่จำเป็นดีกว่า ความคิดเห็นต่อไป 10 กว่าปีแล้ว เมื่อฉันได้ยินเกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้าใต้ดิน ทุกคนรู้สึกตื่นเต้น แต่ความตื่นเต้นนั้นก็ลดลงเรื่อยๆตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา แล้วตอนนี้ทุกคนก็รู้สึกเฉยเมยกับสิ่งนี้ แต่ว่าก็มีบางคนที่รู้สึกหงุดหงิด ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ก็บอกว่า เส้นทางสายที่ 1 10 กว่าปีแล้วยังไม่ได้เปิดเลย นี่ยังมีเส้นทางสายที่ 2 อีกหรือ โอ้ นี่มันดีมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้ก็เป็นอีกท่านที่ออกมาสนับสนุนความคิดเรื่องการสร้างถนนยกระดับมากกว่านะครับ โดยเขาบอกว่า เราควรทำถนนยกระดับเหมือนกับนอกเมืองฮานอย รถไฟใต้ดินสายนี้มันไม่มีประโยชน์ ความคิดเห็นต่อไปครับ ในความคิดเห็นของผมได้เวลาเปลี่ยนรถไฟใต้ดินสายที่ 1 เป็นทางยกระดับได้แล้ว เราจะได้มีช่องการจราจรที่เพิ่มขึ้น มันจะมีประโยชน์มากกว่าการสร้างรถไฟใต้ดิน ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้ก็พูดถึงประเทศไทยเล็กน้อยนะครับ โดยเขาบอกว่า ประเทศไทย 2 ปีที่ผ่านมาพวกเขาสร้างรถไฟใต้ดินเสร็จไปอีก 2 สาย แถมยังมีอีก 20 สถานี ชาวเวียดนามท่านนี้ก็น่าจะหมายถึงรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วก็สายสีชมพูนะครับ โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก 3 ความคิดเห็น โดยชาวเวียดนามท่านแรกนะครับเขาบอกว่าสำหรับโครงการโครงสร้างพื้นฐานนี่ถือว่าล่าช้าไปเป็นร้อยปี ความคิดเห็นต่อไป ความล่าช้าของโครงสร้างพื้นฐานของเรานั้นมันช้าเกินไป มันจะขัดขวางการเติบโตของเศรษฐกิจ หวังว่าพวกเขาจะมีความกระตือรือร้นและรอบคอบและถี่ถ้วนกว่านี้เพื่อผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้ มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ เขาบอกว่า ประเทศไทยทำมาหลายสิบปีแล้ว ตอนนี้เป็นยุคที่ทันสมัยกว่า แต่ว่าพวกเราก็ยังทำไม่ได้ ครับผมและนั่นก็เป็นบางส่วนของความคิดเห็นของชาวเวียดนาม จากข่าวที่รถไฟฟ้าสายที่ 2 ของนครโฮจิมินห์ซึ่งได้รับการอนุมัติมากว่า 12 ปีแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการเริ่มก่อสร้าง เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ